เราชื่อปิ่น เราเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลกเลย ทั้งมีเพื่อนที่ดี มีแฟนที่รักเรามาก จนกระทั่ง
แก เป็นไงรอนานไหม
อ้าว ไม่นานเลย
นี่ฉันมีขนมตัวใหม่นะมาให้แกลองกินด้วย แกลองกินดูสิ เขาบอกว่ากินแล้วเนี่ยสิวไม่ขึ้นด้วยนะ กินเลย
อืมหวานอ่ะแต่อร่อยมากเลย
ใช่ไหมแกกินเยอะๆเลยนะเนี่ยฉันซื้อมาให้แกเยอะเลย
อุ้ยขอบคุณนะจูน
กินเยอะๆเลยกินเยอะๆเลย
ช่วยเรื่องสิวจริงๆหรอ
อืม
นะจูน
เขาบอกว่ากินแล้วสิวไม่ขึ้นรับรองได้นะ เพราะว่าฉันเนี่ยคัดสรรมาเป็นอย่างดีนะคะ เพื่อเพื่อนรักของฉันเอง
อุ้ยขอบคุณนะจะกินให้หมดเลย
กินเลยกินเลยกินเยอะๆนะกินเยอะๆกินเยอะๆกินเยอะ
อืม อืมอร่อยอ่ะ อืมอร่อยอ่ะ
ๆพี่คะสั่งชาหน่อยค่ะ
อุ้ยจูนพูดถึงชาปิ่นนึกขึ้นได้ที่นี่เขามีชาห้าท่าด้วยนะกินตามท่าช่วยเรื่องผิวพรรณเราลองกินกันไหม
อ๋อ ก็ได้นะที่เขาบอกว่าตามปีนักษัตริย์ใช่ปะ
ใช่
อุ๊ยแต่แกผิวดีอยู่แล้วแกไม่ต้องกินหรอกฉันยังผิวไม่ดีอยู่เลยเดี๋ยวฉันสั่งเองไม่ต้องกินหรอกเดี๋ยวฉันกินเองเดี๋ยวฉันกินเอง
เชิญคุณปิ่นเข้าห้องตรวจได้เลยนะครับ
อย่าไปก่อนนะ
นี่ ขอบคุณค่ะโอ้น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย อ้าวพี่ฟี
อ้าว่จูน
มาแล้วเหรอนั่งนี้เลย
เป็นไงรออะไรไหม
ไม่นานเลยค่ะ นี่เมนูสั่งชาห้าธาตุไปด้วยนะคะ อันนี้เป็นธาตุทองพี่ฟี่ลองกินดูสิคะช่วยเรื่องผิวพรรณด้วยนะ
อร่อยไหมอ่ะ
อร่อยกินเลยกินเลยกินเยอะๆนะ อร่อยไหมกินเยอะๆนะ
โอ้พี่ฟี่
เอาปิ่น เอาจูนไหนบอกปิ่นไม่มาล่ะ
เออ
แต่ก็ดีแล้วแหละพี่จะได้กลับพร้อมแฟน
แล้วพี่ฟี่มาทำไมเนี่ย
อ๋อจูนชวนพี่มาฝังเข็มน่ะเห็นบอกช่วยเรื่องปวดหลังช่วงนี้พี่ปวดหลังบ่อยๆก็เลยลองดูนะ
อ้าวไม่รู้ว่าพี่จะมาไม่งั้นแต่งตัวให้น่ารักกว่านี้
ไม่เป็นไรหรอกแค่นี้เธอก็น่ารักแล้วเดี๋ยวนี้เรากลับด้วยกันนะ
อ๋อนี่แกฉันว่าแฟนแกอะแปลกๆนะ
อืม
เอางี้ไหมเดี๋ยวฉันจะลองทดสอบแฟนแกให้ดูซิว่าเขาจะรักแกจริงหรือเปล่า
อุ้ยจะดีเหรอจูน อืมลองดูก็ได้ อืมขอบคุณนะ
กิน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 เยอะๆเลยนะ
อืมอร่อยอ่ะ
อร่อยไหม อ้าวพี่ฟี่มาพอดีเลย
เอ้า
คือเมื่อกี้ปิ่นบอกว่ากลับด้วยไม่ได้แล้วอ่ะพอดีว่าติดธุระ
แล้วปิ่นเป็นไรอ่ะไม่เห็นบอกพี่เลย
อ๋อ อ๋อ อ๋อคือหนูเพิ่งนึกได้ค่ะพี่ฟี่ ขอโทษนะคะ
ใช่ใช่พอดีว่าปิ่นเขาติดธุระด่วนพอดีอ่ะวันนี้เราก็เลยต้องกลับกันสองคนเนาะไป
ไปเจอกันนะปิ่น
อ๋อได้ค่ะ
ไว้พี่โทรหานะขอโทษนะครับ
โอเคค่ะ
บ๊ายบายนะบ๊ายบาย
บ๊ายบา
อ่ะ เฮ้ย
ไปค่ะ
จูนช่วยหากระเป๋าตังค์พี่หน่อยดิ
กระเป๋าตังค์เหรอคะ
ไม่รู้มันไปหล่นอยู่ไหนอ่ะ
สีอะไรคะ
สีดำน้ำตาล
สีดำเหรอ แกอีปิ่นนี่มันโง่เนาะ จะโดนแย่งแฟนอยู่เลยยังไม่รู้ตัวอีก จริง โคตรตลกเลยอะล่าสุดนะฉันแอบถุยน้ำลายในสกินแคร์ด้วยแล้วเอาไปให้มันใช้
สวัสดีครับหมอไทย
อ้าวสวัสดีครับวันนี้น้องปิ่นไม่มาเหรอ
อ๋อปิ่นบอกติดธุระครับพี่ไทยก็เลยไม่ได้มาแล้ว
คือพี่มีเรื่องอยากจะเตือนอะไรหน่อยได้ไหม
มีอะไรหรือเปล่าครับหมอ
คือพี่อยากให้เราอ่ะคบใครอ่ะให้ดูดีๆหน่อย พี่อยากให้ระวัง
ระวังอะไรเหรอคะหมอ
ไม่มี
อ๋อไม่มีอะไรครับเดี๋ยวหมอขอตัวไปตรวจก่อนนะ
อ๋อโอเคครับหมอ
เมื่อกี้คุยอะไรเหรอพี่ฟี่
อ๋อเปล่าไม่มีอะไร เดี๋ยวจูนนั่น
โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวพี่ฟี่จะเข้าตรวจหรือยังคะ
เหลือในใกล้แล้ว
ได้เหรอหนูรอเป็นเพื่อน <laughs> อีปิ่นงานนี้แกไม่รอดแน่ต่อให้เป็นหมอเทวดาที่ไหนก็ช่วยแกไม่ได้หรอก ปิ่น
เอาว่าไงจูน
พอดีว่าจูนอะเอาครีมมาให้เห็นปิ่นบ่นว่าครีมหมดพอดีอะก็เลยเอามาให้
โอ้ โอ้ยจูนขอบคุณนะน่ารักจังเลย
ใช้เยอะๆนะคือพอดีเดี๋ยวจูนต้องรีบไปแล้วอะพอดีติดธุระด่วน ไปก่อนนะบาย
โอเคขอบคุณนะ เอาพี่ฟี่
เมื่อกี้จูนมาทำอะไรเหรอ
อ๋อพอดีจูนเอาครีมมาให้ปิ่นอะครีมปิ่นหมดพอดี
อ๋อ
อ้าวหมอเรียกแล้วอย่าปิ่นไปฝังเข็มก่อนนะ
โอเค
อย่าเจอกันนะคะ หมอไทยคะนี้หนูเป็นสิวมาจากอะไรเหรอคะรักษายังไงก็ไม่หาย
อืจากสิวที่พี่ดูนะพี่รู้สึกว่าเหมือนน้องน่าจะแพ้อะไรบางอย่างช่วงนี้มีทานอาหารอะไรแปลกๆไหม
ทานอะไรแปลกๆเหรอคะช่วงนี้ทานช็อกโกแลตอะค่ะแต่เป็นช็อกโกแลตที่ช่วยเรื่องสิวนะคะ
หืมมันมีช็อกโกแลตที่ช่วยเรื่องสิวด้วยเหรอแล้วในเรื่องของผลิตภัณฑ์ล่ะครับมีใช้ผลิตภัณฑ์อะไรแปลกๆไหม
ผลิตภัณฑ์ก็มีใช้ จังเลยอะ
ไม่เป็นไรเอาไปเลยใช้เยอะๆนะคือพอดีเดี๋ยวจูนต้องรีบไปแล้ว
ถ้าจำไม่ได้ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเรื่องสิวเนี่ยเดี๋ยวพี่ช่วยเอง
เฮ้ยขอบคุณมากค่ะหมอไทย
ได้เลยยินดีครับ
อื
โอ๊ย ทำไมไม่รับโทรศัพท์เนี่ย
ไอ้บ้า ไม่ได้มีอะไรติดอ่ะ
ทำไมอ่ะ
นี่แก เฮ้ยใช่ไหมที่เป็นคนทำให้พี่ไม่ตายฉันอะถ้าแกฉันไม่ตอบไลน์ฉันนะแกพูดมาเดี๋ยวนี้เลยนะแกพูดมา
พี่จูนเป็นบ้าเลยเนี่ย
จูนแกยังมีหน้ามาพูดกับเราแบบนี้อีกเหรอ เรารู้ความจริงหมดแล้วนะที่จูนทำกับเราไว้ทั้งหมดอ่ะปิ่นรู้หมดแล้ว
ความจริงอะไร ฉันทำอะไร
ก็ความจริงที่จูนจะแย่งพี่ๆไปจากเรา ไหนจะเรื่องสกินแคร์อีกที่จูนถุยน้ำลายเราไม่ให้ปิ่นใช้อ่ะจูน
ปิ่นจูนไม่ได้เป็นคนทำนะ ปิ่นต้องเชื่อจูนสิ
จูน
นะปิ่นนะ
จูน พอ ถ้าจูนเป็นแบบเนี้ยจูนจะไม่มีเพื่อนคบนะ มาปิด
ปิ่น ปิ่น
มีหมาเป็นเพื่อนดีกว่ามีเพื่อนห้องๆนะครับ ฝากไว้ให้คิด